แค่เลือกสายพานผิด อาจต้องทิ้งสินค้าทั้งล็อต ทำไมโรงงานอาหารมืออาชีพ จึงไม่เลือกใช้สายพานยางธรรมดา เพราะเรื่องความสะอาดไม่ใช่แค่สำคัญ แต่มันคือหัวใจของการผลิต คำตอบคือ สายพานพลาสติก food grade Modular Belt or Table Top Chain ที่ถูกออกแบบมาเพื่อสุขอนามัยโดยเฉพาะ ด้วยคุณสมบัติเด่น 4 ข้อ 1. ทำความสะอาดง่าย พื้นผิวไม่ดูดซับของเหลวหรือคราบน้ำมัน 2. ปลอดเชื้อรา ไม่สะสมความชื้น ไม่เกิดเชื้อราหรือกลิ่นอับ 3. ลดการปนเปื้อน พื้นผิวเรียบต่อกันสนิท 4. ทนต่อการล้าง ทนความชื้นและสารเคมีจากการล้างฆ่าเชื้อได้ดี ดังนั้น ถ้าโรงงานคุณอยู่ในอุตสาหกรรมอาหาร อย่าลืมเลือกใช้สายพานพลาสติกคุณภาพฟู้ดเกรด เพื่อปกป้องคุณภาพสินค้าของคุณ และหากคุณสนใจซื้อหรือเช่า สามารถปรึกษาเราได้ที่ EazyConveyor Fast and Flexible เร็วทันใจ ปรับได้ง่ายทุกความต้องการ